โอ้โห โลกตอนนี้กำลัง เขาเรียกว่า เตรียมพร้อมสู่ เตรียมพร้อมสู่สงครามโลกครั้งที่สามนะอันนี้มันอันนี้อันนี้ว่าเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้ทุก ทุกทุกฝ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับ กำลังเตรียมพร้อมเลย นะ เออ ปูตินเนี่ยนะครับลองเซิร์ฟเซิร์ฟกับ ยูเครนดู ดูสิเออว่าจะโดนผลกระทบอะไรบ้าง นะครับจะโดนคว่ำบาตรอะไรบ้างแล้วมาตรการตอบโต้จะเป็นไงบ้างนี่แค่เฟสหนึ่งอะ เห็นเขาบอกว่าการบุกยูเครนนี่คือเฟสเป็นเฟสแอดมินก็มองว่านี่คือเฟสหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่ ครั้งต่อไปเนี่ยนะครับไม่อยากจะเรียกว่าสงครามโลกครั้งที่สามแต่เรียกว่าสงครามโลกครั้งต่อไปก็แล้วกัน อันนี้คือเฟสแรก หลังจากปล่อยหลังจากมีเชื้อโควิดระบาดหนักปุ๊บ นะก็มีสงครามตามมานะ เออ รัสเซียนะครับลองดูซิจะโดนคว่ำบาตรอะไรแล้วจะมีการ เขาเรียกว่าแล้วจะสามารถตอบโต้ได้ไหมจะเอาอยู่ไหม นะฮะ โดนคว่ำบาตรในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆจะได้ปรับตัวก่อน พอถึงสงครามโลกจริงๆเนี่ยจะได้ปรับตัวก่อน เตรียมพร้อม นะ เตรียมพร้อมไว้ เออเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ นะ อีกห้าปีสิบปีข้างหน้าอะไรก็เกิดขึ้นได้ สมมตินาโต้มันจะอยากได้ยูเครนอีกอย่างเงี้ยใครจะไปรู้ใช่ไหม สมมติผู้นำคนใหม่ของยูเครน pro อเมริกามาก pro นาโต้มาก อยากจะเข้ามาอีกอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา นะครับ ตอนนี้ประเทศไทยก็ เรียกว่า เป็นประเทศที่เรียกว่า วางตัวเป็นกลางได้อย่างดีที่สุด อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยต่อไปแหละดีแล้วครับ นะ อนาคตประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดว่ามีผู้นำที่ไปเข้าโปรอเมริกามากอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างยูเครนนั่นแหละอันนี้ก็ต้องดูไว้เป็นบทเรียน นะครับดูไว้เป็นบทเรียนอย่าลืมง่ายอย่าลืมง่าย ส่วนนะครับที่หมู่เกาะโซโลมอนประเทศ เขาก็ตกลงข้อสัญญากับประเทศจีนแล้วว่าสามารถมาตั้งฐานนะฐานฐานทัพตั้งขีปนาวุธได้ โอ้โห เนี่ยครับ แสดงว่ากลุ่มเกาะโซโลมอนเนี่ยนะฮะ อ่า มันไม่ได้เพิ่งจะ เขาเรียกว่าไม่ได้เพิ่งจะเพิ่งคุยกันมาหรอกครับแสดงว่าคุยกันมานานแล้ว นะ มีการให้ความช่วยเหลือจีนเนี่ยชอบเป็นนักลงทุน นะครับจีนเนี่ยนักลงทุน นะ จีนเขาอาจจะไปลงทุนไปสร้างนั่นสร้างนี่นะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับ ผู้นำของโซโลมอนได้เนี่ย นะ ไม่ธรรมดา จีนเขาก็วางกลยุทธ์วางหมากไว้เฮ้ยเดินตานี้เสร็จมาเดินโซโลมอนต่อโซโลมอนนี่ก็ห่างอยู่ออสเตรเลียก็ สองพัน กิโลเมตร อยู่ทางตอนบนของออสเตรเลีย นะครับซึ่งเคยเขาก็มีเคยมีความบาดหมางกับที่ไปถล่ม เบลเกต นะครับนาโต้เคยไปถล่มเบลเกตก็เป็นแบบบาดแผลสำคัญที่จะเอามาอ้างได้ตลอดเวลา นั่นแหละครับ นะ ค่อยๆก้าวกันไปค่อยๆ step กันไปนะครับไล่เบี้ยกันไปทีละอันทีละอันหมากล้อมเขาเรียกเรียกว่าหมากล้อมประเทศจีนเขามีหมากล้อมครับ นะ ส่วนประเทศอเมริกาเขามีหมากอะไรนะเออ เขามีหมากล้อมไหมเขามีหมากฮอตหรือว่าหมากรุก มาดูกันนะว่าหมากล้อมของประเทศจีนเนี่ย นะครับกลยุทธ์ของประเทศจีนเนี่ยเขาเรียกว่าใช้โลกอ่าใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะ โลกล้อมโลกอีกทีหนึ่งหรือเปล่า นะ เออ นะครับ โลกสู้กันด้วยเศรษฐกิจเศรษฐกิจเสร็จปุ๊บก็สนับสนุนทางการทางการทหาร นะและเนี่ยครับทางออสเตรเลียเขาบอกโอ้เขาไม่กลัวอยู่แล้วเขามีเรือดำน้ำนี่เห็นไหม มาเรือดำน้ำอีกแล้ว ไอ้พวกสามกีบบอกซื้อเรือดำน้ำมาไว้ทำไมเนี่ยแหละครับ เข้าใจเหตุผลหรือยังทำไมต้องมีเรือดำน้ำกัน สามกีบมันโง่โง่โง่นะ อเมริกามีเรือดำน้ำเป็นร้อยลำ มึงไม่เคยถามอเมริกาว่าซื้อเรือดำน้ำมาทำไม เนาะ นะ สามกีบมันต้องการที่จะด้อยค่าประเทศไทยไงครับด้อยค่าทหาร มันอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองขึ้นฝรั่ง มันอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยอ่อนแอ พี่น้องประชาชนก็หัด จำหัดเรียนรู้ไว้ซะบ้างไม่ใช่ว่าโอ๊ยฉันอยากจะเลือกสามกีบเป็นนายกฉันอยากจะเลือกนั้นฉันอยากจะเลือกคนรุ่นใหม่เนี่ย เดี๋ยวคนรุ่นใหม่จะพาความชิบหายมาสู่ประเทศนะครับบอกไว้ก่อน นะ เออหัดเลือกคนรุ่นเก่าๆบ้างนะครับคนรุ่นเก่าๆนี่แหละที่จะทำพาประเทศชาติรอดนี่แหละนะ